เฮ้ยชุบปิ้งปิ้งสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ครูโมมีของมาอวดอีกนะจ๊ะสำหรับวันนี้ครับเพื่อนๆจ๋านี่เลยครับผมกับงาน HDM ครับกับ kamenrider ZOO หรือว่าไอ้ตั๊กแตนเหล็ก ZO ง้อนะครับผมนี่เลยจ้ะเพื่อนๆนะครับอันนี้เป็นงาน HDM นะเพื่อนๆนะแต่ตัวนี้นะครับจะเป็นงานเก่าปีลึกแล้วนะครับแต่จะเป็นงานรูปแบบของงาน sculpture นะครับสเกลคือเล็กมากนะครับจิ๋วๆเลยแต่ว่า detail รายละเอียดคือบ้าบอคอระฆังข้างฝาที่สุดในโลกนะครับผมเนี่ยเพื่อนๆนะครับดูมันเป็นงานปั้นย่อมๆที่แบบdetail ที่ดีๆแล้วการลงสีก็โอเค work มากๆนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะเพื่อนๆนะครับผมคือในความปั้นได้ feel แล้วก็ได้เหมือนมากเลยครับคือมัน feel แบบชุดยางคนใส่ชุดยางในยุคสมัยนั้นเลยนะเพื่อนๆนะอือหือแล้วท่าแบบหล่อโคตรๆเลยการลงสีก็ดี ตอนนี้ราคาของงาน HDM เนี่ยนะครับกำลังลงแล้วนะครับเพื่อนๆนะใครเจอก็ไปจับไปจองกันมาซะกับราคาตอนนี้ก็ไม่ถึง 300 บางตัว บางตัวไม่ถึง 200 ก็มีนะก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะไปเจอตรงไหนกันมานะครับสำหรับตัวนี้ก็เอามาป้ายยาเอามาอวดกันแต่ว่าต้องบอกไปก่อนนะครับว่างานรุ่นนี้มันไม่สามารถขยับได้นะครับเป็นแค่งาน sculpture นะเพื่อนๆนะ